นะ นี่ตัวหนึ่ง <laughs> เอาวันเนี้ย อยู่ป่ากันนี่โว้ย
นะ
ปลาหลายอยู่ยังวะ
โอ้ยกูยางไว้
ยันต่อ เบิ่งเนี่ยเป็นแต่ต่อหลายให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ยมันเป็นตัวเด้อมันเป็นนอกเขาเลย
ไปว่านกวมเหยาะเขาเรียบร้อยเลยลงปลดเด่น
วันเล็ก
อืม
เอ้าโนดบ้านไหนอยู่บ่นไม่ยานใหม่นะ
ยันไหม
ย่านไม่แต่ป่า
นี่ย่านลงมา
น้ำมันเลิกพร้อม
โอ้ย
เหี่ยว
มันบ่คือเหียนั่นเนาะเหียนี่ ลูกมันของบ่ได้
อืม
นี่ครับ เหียสาบ เห็นตัวไปว่านโห
อืม
ห่วย
ห้วยใหญ่
เขาเจ้าว่าเขาเขาเจ้าหยุดว่า เขาเจ้าเขาจะเปิดว่ะ
โอ้
ยังบ่เปิด หาป่าวะ
บรรยากาศ